ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกล่าหากินคือเก่าครับ ตามภาษาคนไอ้น้ำทงน้ำหน้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าเลิกงานครับ มาก็สิคำแน่มื้อนี้ครับ
ฝากพี่ฝากน้องติดตามน้ำแน่เขามาติดตาม
ก็
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
นั่นนะครับ ติดตามน้ำเลยนะครับเด้อ นี่ครับหลังแรกครับใช้ตีนเฮือนนะครับนี่
อ่าหากินไก่บ้าน นะการใส่
ใช้ตีนเฮือนได้ครับ
เออ นี่ คุณดุดน้ำกันเนาะ
บ่พลาดดอกให้
โอเค ไป น้องขายามกลับเพิ่นถามหาปลาดุกเลยครับนี่ ผ่านท้องเรามักแห้งมักปลาดุกเป็นชีวิตจิตใจ ตบเบิ้งตบหูโซ่มันเบิ้ง
บ้า
ตบตบตบดังมือได้ไหม นี่เป็นไดเป็นไดตบอีกตบอีก
เป็นบ้าฮักหยัง
บ่มีแหวนเหรอ
เออ
ตบหูโซ่มันเลย มันมานพี่น้อง อืม ดังแดกแข่งมาน อ่าครับพี่น้อง ตุนน้ำกันต่อไปครับ โอ้พี่น้องของมักพานทอง ผมสิบ่แตะนะครับสิเพิ่นเสียบเหยื่ออยู่ นี่ สิ่งนี้ล่ะสิ่งที่เพิ่นมักแห้ง อยู่มันหมานพานทองเอ้ย
ว่าอยู่
นี่ นี่พานทองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ พุ่น
ว่าอยู่ว่าอยู่
โตมันไปหอดพุ่นเด้อพุ่น เอาถอดคันเลยถอดคันเลยพาน
เดี๋ยวนั่งควยหมดที่ดิน
โอ้ สั่น <laughs> ถอดคันถอดคัน สูมือบ่ยังสูมือบ่ นี่อู้บักไงพี่น้อง นี่ นี่ ไปได้ยกขึ้นมาอีกนะ อู้ยนี่ล่ะพี่น้องคาสมของแท้เอ้า ไปได้พันพ่อใจบ่นี่
โอ้ยเขียวเลย
อ่ะเอาเขาเอาเขาถุงยาง
เดี๋ยวของมา
เอาเขาสักกันเอาเขาสักกันเอาเขาสักกันมันเสียง มันเสียงมันเสียง
คือก็บ่ขาด กัดที่เรา
นั่น
โอ้ยโอ้ย
ขันหางมันสูดมันเป็นหมดได้
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาปล่อยมาเว้ย
ปล่อยจังไดมันขาแขน อ่ะเบิ่งเบิ่งดึงไป เดี๋ยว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 
เย็นเย็นอะไรขาดโอ้ย
อ่ะดึงออกพุ่นดึงพุ่นมือนี่ มันขึ้นแน่นนี่เท่าไหร่นี่
ดึงก็บ่ออก
ทุ่งแยงนี่ อ่ะครับพี่พี่น้องขอเอาลงสักกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย
สามครับพี่น้อง แต้มสาม
โอ้ยที่ไงแต่นี่
กินเด้ออยู่บ่ เบิ่งเบิ่งคันบ่เด้อกับปล่อย
บ่
พอปล่อยได้บ่
บ่ได้
โอ้ยตายแบบนั้นเอามา ตาย อ่ะแต้มสามพี่น้อง นับเป็นแต้มเบิด แต้มสี่ครับพี่น้อง พอหน่อย น่ะ ใส่สวย ปลดได้ปะปลดเลย ปลดโหลด ไปตัดมันเถอะ ขายยามกลับเด้อพี่น้องนี่ แต่หัวคำ
ไม่ใช่เอาจริง
ว่าท่านได้เอาจริงครับ ซ้ำนี่ก็ โอเคแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
แล้วแรง มาพี่น้องแต้มห้านี่ ปลาหยังนี่ เออ แต้มห้า พอ แกงใส่น้ำไม่สม
เบิดท้องกับปุกเลย
ขายยามกลับน้ำไม่สมบ่
อืม
เดี๋ยวสิให้ ไทยเขมราชเอามาตอน ขอน้ำเพิ่นเนาะ เขาก็หาของไปแดกตัว ต้องปดคือตบตบ เหลือบ่เนี่ย เหลือหลังนี่ ขายยามกลับครับ แต้มพกครับพันทอง พันทองคำเราใส่เลยเอ๊ะลักษณะการใส่เรา ปลายังตัวนั้นละ ปลาดุกบ่ปลาดุก นี่ถามหาปลาดุกแต้มสองมาแล้วครับปลาดุกแต่ว่าแต้มที่หกของตัวที่เท่าไหร่ ตบหูโซ่ตบหูโซ่ เราถามหาปลาดุกพี่น้องน้ำมาแข้งในปลาดุกกับปลาไหล
โอ้
กินเด็กบ่ ปลาดุกกับปลาไหลเรามาแข้ง อ่าพี่น้องแต้มหก
ต้มส้มมือสดได้บ่
อืมคักมัน
ใส่ใส่กะเพราหอม
แก้ว อ่าพี่น้องรุ่น กันต่อไปครับรอบยามกลับครับติดต่อเลยครับนั่นหลังนั่นปลาดุกครับหันนั่น นี่หลังนี่จักปลาหยังพี่น้องนี่ อืมมาผ่านทองเฮา ติดต่อเลยครับ
ติดต่อหากูโควิดเว้ย
วาย ปลาหยังผ่าน
เอ
โอ้
ย้
ยปลาควายใหญ่กินเด็กเด้อพี่น้องเด้อการเหย้า ฮะขออนุญาตปลดก่อนครับ
จำการเลย จำการเลย
เออ หลังนี่ก็มันถือบริพานนี่
อ๋อ ทั้งนั้นก็ใส่เอียนแน่เลยหกหก
แม่นบ่
อืม
คือคือคืออยู่เห็นตัวปลาน้ำนี่ ถือกอยู่บ่
เอาเอียนเนี่ย
โอ้บ่ถือกผุนมันสัตว์ไปผุนนะพาน โอ้ยถือกอยู่ถือกอยู่ มันมาเฝ้ากัน นี่ครับติดต่อกันได้พี่น้องสามหลัง เฮ้ แต้มเจ็ด อืม ถือกัน
ถ้ามันตัวใหญ่คือ
ปลายังนั่นโอ้มีแตะลุน ตัวละค่ำพี่น้องแต่ว่าก็ต้องเอาเด้อพี่น้องมันกินเลิกครับ เบ็ดเบอร์หน่อย
หมู
กินเลิก
ไม่อูสิฟังอีตู
เออ อ่าครับพี่น้องเตรียมเจ็ด อ่ะ
แรงนี่ละพอมันสิมันกิน
เดี๋ยวดุนใหญ่เนาะ ใหญ่มันสิออก นี่วะนี่ นี่หรือหลอน หลอนบ่นี่ หลอนหลอนหนังนี่โอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลือ ครับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศยามเบ็ดครับฝนก็ตกได้ยังนี่ หลังจากเฮ็ดอาหารเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินแล้ว ร้อนละล้างหลังนี่
บ่ร้อน
เคลียร์เคลียร์
บักหอยกินอีก
เหยียบเหยียบเบ็ดเหยียบเบ็ด
หอยกินอีกแล้ว
ใหญ่ลงไปดุมไป
เอาท่านหอยเส้น
ดุมสันเอาไปไว้แก่เถิงปุ่น
บ่
ไป
แย่เลยจังแก่
ใหญ่ครับพี่น้องหอยเสื้อดีมีให้นี่ หลังนี่ก็อยู่ครับพี่น้องนี่หลังนี่ปลาคอ คอบ่ ปลาคอหรือปลาดุกปลาดุกทิศปลาดุก ปลาดุกมาอีกแล้ว หลังนั่นปลาคอครับพี่น้อง งานหยาบ <laughs> มาสองแต้มแรกเข้าครับในรอบยาม รอบกินข้าวแล้วนี่งานหยาบเอาฟูฟูฟูปลาดุกบุกถอยถอย ตะไล
ตู้เย็นอย่างเดียว
กินดอกอีกได้ อือตบตบ อ่ะนี่ มันมัน นี่ ปลาดุกก็จะมีปลาดุกเดี๋ยวเขาเป็นปลาดุกยังก่อนดีได้ไล่นี่
ปลาดุกซิ่ง
ปลาดุกสิ่งครับพี่น้องผ่านทองคำเพิ่นว่า อ่ะ
ปลาดุกซิ่งปลาดุกซิ่ง
มันมัน แกงแล้วเด้ครับพี่น้องคือไปหลอบบังหันลืมทายถ้ำตอนที่กับเขานอนฝ่าวเนาะ
หิวหิว
หิวแห้ง น้ำตาลลดครับพี่น้อง
เบาหวานขึ้น
<laughs> อ่า มีกำลังใจแล้วพี่น้องหลังจากยามลงมา
นะสอง เตรียมผ่านไป
สองแต้มบ่ได้หากินไกลเลยพี่น้องนี่ครับบ้านนี่ครับ
อือฮึ
บ้านกลางทุ่งนาครับนี่ ใส่ลงมานี่
อืมอืม
<laughs> อ่ะพี่น้องดูต่อไปครับสามครับพี่น้อง แต้มสาม นี่นี่แต้มสาม ตายบ่แข็งก็เลาะ แต้มสามแต้มสามพี่พี่ เหลือบ่น่ะ
ตั้งผู้ไม่ยืนโซ่หุ่น ลูกให้หน้าคือเก่าดีแหละ
อยู่น้ำแน่
ยำหนูเก่าไป จวกจวกอยู่กลางให้หน้าก็เจ้า
มา ตายเลย
ยำไป
ฟูมาฟูมาถอยมา
กูปูนำจนหลอนไปเลย
ตายนั่น
อ่าฮะยังคือหยาบ
ตายครับพี่น้องกินเด้อ เข้าตู้เย็นใบแกงมื้ออื่น ปะโถ ขีมมันต้องเอาขีมลงมานำเนาะ
บ่ได้เอามาที่แท้มันจะเว้ากัน
จักอยู่ไสตะขีม เออโตปีละอยู่แก่น่ะ แก่ยามมั่งหั่นน่ะ
กลับมาพุ่นละเฮ็ดสิเลย
เออ ไปทางพี่เด้อนี่ไปนำหาเบ็ดก่อน จามลงไปพี่เด้อจังโขงตั้งพี่อ่ะพี่เงี้ย นะครับใส่เงี้ยครับดุนต่อไปพี่น้องเตรียมซี ปลาดุกครับเรียบร้อย
อยากรู้ลับ
มื้อนี้ถามหาปลาดุกครับพันทองคำ
ฟ้าที่เบื้องบน
สมพรปากบ่พัน
แน่นอน
เยี่ยมเลยปลาดุกกับปลาไหลนี่มากแห้ง
เอ้ยพัดสิ่งให้กันเลย
มื้อนี้มื้อนี้ขอประสันเถาะ
แล้ว
คักคักครับพี่น้อง
ต้องมาร้องไห้เพราะใคร
โอ้ หมานนะครับสีแต้มได้พี่น้องว่าจะต้องมานี่ครับนี่บ้าน
แล้วฟ้าสงสาร
ก็เป็นบ้านคือกันครับตอบธงเป็นถนนรอบธงนะพี่น้อง
คนอย่างฉัน
ฝ่ากำลังแดงๆครับนั่นฝนพายุกำลังมา
ถูกหลอกให้ไป
อ่านี่
ถูกเขา
ยามเบ็ดเดี่ยวหรือบ่บุนี่
เขาลวงหัวใจ
เบิ่งเบิ่งเซ็กเบิ่ง ดอนบ่ดอน ผ่านเพิ่นอารมณ์ดีแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดอนดีขนาดไม่ผ่าน มา แต้มหาครับพี่น้องนี่ จักปลาหยังบ่ทันเห็นโตครับ ปลาแม่มักบ่ แต่ว่าแอคชั่นดาเขาคันธนานี่เป็นปลาหยังบ่ หลังนี่เป็นไดนี่ หลังนี่คือเกี่ยวคักแท้
คงผิดหวัง
ฟู่ๆมาพี่ลูก
มีข้อกรรม
ให้ผ่านเพิ่นเอาปลานี่นี่นี่
ไร้วาสนา เขาเลยไม่รัก
ดึกหลาครับคุณน่ะ
ไม่ยอมโทษเธอ โอ้ปะคนใหญ่
ปะโค
ตัวละ
อ่าพี่น้อง
หลุนตัวละคำ
ตัวละคำก็เอาครับมันกินเลิก
ปล่อยบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยก็ตาย
ใส่เหยื่อ ขอบจักรวาลเบ็ดการยาวอยู่เด้อพี่น้องมึงที่ละครับมันน่ะกินเลิก
ไปทางไหนได้
มันมานครับ อ่ะ
มาให้ก็ต้มไป
แสบเป็นยัง
หม้อหนึ่ง ประมาณสิบกว่าโตตุ่นนี่
อันนี้อีหยังวะ เอียนบ่หรืออีหยังบ่นี่
ใส่
นี่บ้า
เออ ไปชนะสูตรมัน
คือดึง
ติดอยู่
หมอบลงสิจักคือกัน เบิ่งเบิ่ง
แม่นดอก
ดึงต้นหญ้าขึ้นมา โอ้ยดูดพี่น้อง ไป เป็นหยังกัน เหลือหลังนี่ เดี๋ยวถารอบเสา ปลาดุกปลาดุก ขยับขึ้นมาอีกแล้วครับแต้มงาม แต้มเจ็ดแต้มเจ็ดนั่นครูอยู่ปุ่น
ปลาดุกอีกแล้วเมื่อ
นี่นี่
จะดาม
นี่ปลาดุกครับพี่น้องสวย
ดุกสิ่งตัวงามครับ
เอาดีๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเยโซเยโซอาวุธ เยโซอาวุธ โปรดอยู่ในความสงบ
หมานครับพี่น้อง นี่ละ ถามหาปลาดุกมานี่หลายมือแล้วครับ
แสดงว่าเริ่มกินแล้วฝนสีอันนี้แล้ว
เออ ฝนสิขาดช่วงกันเนาะ
หนาวสิมาแล้ว
ให้ทั้งอื่นน้ำฝ่าวลงเร็วๆพายุฝ่าวหายเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกภาคครับผม ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปโดยอันเร็วโดยไวครับผม หมดผมก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองครับตำบลใดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเถื่อ
มาว่าต้นหอดที่ดอก
เออ มันผ่านผลไป เถื่อผู้ใดจะแวะมาเด็ดนำไปครับพี่น้องรุ่นต่อไปครับ มาแล้วพี่น้องปลาแม่มากเลยนี่ ฝนกำลังเออๆมา อืม แม่บักใหญ่เลยพี่น้องปลาเข็ง พูด โอ้อย่าตกแห้งเด้อ ผู้ขาเฮ็ดคลิปอยู่ คันเป็นฝนตกพาก็จังไปสรุปแต้มน้ำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแต่ว่าก็คือจะพี่น้องเห็นนะครับนี่ครับ รอบรอบยามกลับขึ้นเมื่อก็ อลังการอยู่พี่น้อง สำหรับปลาหนานี่ ใส่เหยื่อ ครอบจักรวาลกับไหลประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะเพื่อน อ่าครับ จะไปสรุป ยอดอยู่บ้านเด้อพี่น้องกระเทือ ฝนมาแห้ง พุ่นครับ ฟ้าแดงเออเออมาแล้ว เทือบางช่วงบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ อืม ร้อนร้อน ดังนี่อยู่แก่ยังนั่งเด้อเพื่อนนี่ เพื่อนเพื่อนมาพี่ก่อนเพื่อน ของใหญ่เพื่อน โอ้หนังนี่ถือกจุบ่นี่ เพื่อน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 เบิ้งฟูฟูถอยฟูของใหญ่เพื่อน โอ้ของใหญ่ของใหญ่ปลาคอปลาคอ นั่นนั่น ทั้งหนากระถือกอีก พูดพูด
เดี๋ยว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 
ฝนก็มาฝนพี่น้อง
ตื่นเต้นไม่เกิดอะไร
โอ้ย งามงามพี่น้องอะ ทั้งหนา อีก แก้ว ตัดสายอยู่เพื่อน ตัดซะ อ่ะเอาเขาซะก่อน ฝนก็มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา นั่นจุ้มจุ้มอยู่นั่น เอาเบิ้งหนังเบิ้งหนังนี่เบิ้งขี้กระเดือมคือหูดมันจะเสื่องพี่
เบิ่งเบิ่งโอ้ย ที่ดูเออโอ้หลุด
ดูดบ่อืม
อืม
จุ๋มจุ๋มอยู่นี่พี่น้อง
ไปไปพุ่น
ฝนมาเด้อพี่น้องหนังอยู่แกนี่ร้อนเด้อนี่เด้อเพื่อน อยู่แกนี่ร้อน มาแล้วพี่น้องฝน กำลังหมานี่อยู่นี่ ถึกแล้วเรียบร้อย หลังอยู่นี่ก็ใส่อยู่บ่เหรอเพื่อนอยู่แกฟังเถอะปี โอ้ของใหญ่อีกแล้วเพื่อน เบิ่งเบิ่ง
แม่นแล้ว
ใส่ละปลาสลิดเดี๋ยวสิซักกับปลาสลิดนำ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวนี้ ตัวงามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้ตาพานทองคำก่อน โอ้ งามงามพี่น้องบุญงาม บุญงามครับมันหมานครับผมแต้มที่สไลด์บ่ได้นับนะครับ นี่อยู่แก่หันนะเพื่อน แกนั่นหลังหนึ่ง แกแกตั้งแต่พี่ได้ใส่อยู่บ่เหรอ แกตั้งเถิง อ่ะครับพี่น้องตัวงามครับผมลำผ้า ฝนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอพักคลิปก่อนครับ โอ้พี่น้องฝนตกยำ
คลิปก็บ่ได้ถ่าย
นี่ละ <laughs> ถ่ายไปอันหอดเครื่องทางบ่
ฝนนำมา
ฝนนำ อ่าพี่น้องหมานอยู่ครับเพิ่นขอปลาดุกขอปลาไหลได้หมดนี่นี่เออเก็บปลากิ๊กเก็บปลากิ๊ก นี่พี่น้อง นี่แหละครับผลงานเท่านี้ รอบพ่อคำก็โอเคครับรอบนี้ก็โอเคเนาะพานเนาะ
หัวคำได้
ปลาดุกได้อีกตัวปลาดุก
หัวคำได้เจ็ด
แปดแล้วเว้ย
แปดบ่
เออแปด
นี่งานมีปลาดุกสาม
ปลาเข็งคือบ่คอยมี
เข็งโซนนี่มันบ่ค่อยเข้า
ปลาดุกสามหมดนั่น
แม่น
ปลาดุกสามสี่เดี๋ยวเว้ยปลาดุกกัน
เออสี่ตัว
ได้ได้ขึ้นมาตรงหัวคำสอง
เออเป็นหก
ปลาคอจักตัว
โอ้ยนี่แหละ
อ่าเอาเป็นว่าพอได้กินก็แล้วกันเนาะ
ห้า เจ็ดแปดเก้า
เออปลาไหลนี่ปลาไหลตัวนี้ตัวที่สองตัวแรกได้ขึ้นมาตัวใหญ่เติบ
ตัวนี้ให้นำ นี่นี่ นี่ตัวนี้
เพิ่นล่ะโอ้พี่น้องนี่นี่ปลาไหลเพิ่นน่ะ ถูกใจเพิ่นละครับนั่น
เยี่ยมเลยมื้อต้ม
เอ้ยต้มให้พี่น้องกินน้ำกันเด้อ อ่า
มื้อเช้าอีต้มมื้อเช้า
ดุนๆน้ำกันตอนเช้าอีกเนาะ อ่าครับพี่น้อง สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมาดุนน้ำกันมื้ออื่นเออฝันดีฝันดี
วันนี้นะครับ
โอเคครับผม พี่น้องเสาร์นี้ยามเบ็ดน้ำกันครับ พานทองคำเพิ่นบ่ได้มาครับมื้อนี้ซับกัน บางมื้อเพิ่นมากู้บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้มากู้ มันถึงสิขึ้นมากู้ บ่ถือครับ โอ้หลังนี่ หลังนี่ อู้ปลาคอหมานแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกขอปลดกันเด้อพี่น้อง เป็นปลาคอหน่อย ฮะ ยังขี้กระเดือน ดุนนี่ละไอ้บอย บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับรอบเช้า ครับพี่น้องแต้มสองนี่ครับ <coughs> แต้มสองเนาะ พอได้แกงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ได้มาสองแต้มนะครับ ฝนก็ตกทุกมือ เมื่อคืนนี้ก็ <coughs> คลิปบ่จบเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้แต่ก็ได้ปลาตามที่พี่น้องเห็นครับ กับรอบยามกลับก็ได้พอได้ขึ้นไปเฮ็ดกินครับผม อ่าครับ ขอกูเบ็ดก่อน ร้อนครับร้อน ร้อน ถามมาเลยครับพี่น้องเห็นเบ็ดนิ่งๆนึกว่ามันบ่มีปลาครับปลาดุกครับ ปลาดุกซิ่งครับเสี้ยนเสี้ยนทองคำเพิ่นว่า ครับผมไกลๆกันครับหลังที่ว่ากูเมื่อกี้นี่ครับนี่ อ่าครับพี่น้อง ขอเก็บก่อนครับปลาดุกซิ่งปลาดุกซิ่ง เบ็ดสำรองผ่านทองคำมันก็เฮ็ดเฮียเมื่อคืนนี่ยักมาสิบ สิบกว่าหลัง ยามเฮาได้ตัดสายเบ็ดปลามันกินเด็กเนาะพี่น้องอ่ะครับขอเก็บก่อนครับ นะครับพี่น้อง พอหน่อยก็มีต้นอุ่นๆที่นี่แหละครับ โอ้ ของ มาอีกแล้วครับ โอ้ยรุดพอดีพี่น้องอึ๊บ รุดพอดี อ่าครับ มันหมานครับผม สะสมมาเรื่อยๆครับ อยู่บนดัง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ อยู่หรือบ่อยู่ครับ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอ่าครับขอเก็บกันครับผมขอหน่อยครับ ไม่เต็มนะครับ กูคนเดียวกับสิมีทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ไม่เต็มแล้ว พายังครับ โอ้พอหน่อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง พวกนี้แหละครับมันก็ดังอ๋อก็ดังแกงเสียบ อ่าครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับผม ฝากพี่ฝากน้องช่วงเช้าเนาะครับช่วงกูเบ็ดครับผม พี่น้องก็มารอตัดหญ้ากันตะนั่นครับรอบเช้านี่หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ บ่ถึงดอก แต่ดุน ดุนซับปตีน <laughs> ดุนยังนี่ เบ็ดเบิดล่ะ เออประมาณนี้ละ กับ ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง ตั้งสุดท้าย ครับนี่ ทางน้ำไหล มีบ่นี่ ปลาหรือเอียง อู้งู งูบ่ งูกินปลา งูสิกินปลาดุก เออหลังสุดท้ายงูขาปลาดุกครับบางหัน ปลาดุกหน่อยนี่ อ่าครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง ครับพี่น้อง ผลงานส่งเสาครับ ได้อ๋อหนึ่ง รุ่นรุ่นนี้เลยพี่น้อง ได้อ๋อหนึ่ง ผลงานเสาเข้า นะครับการหาอยู่หากินเนาะผ่านต้องคำมันก็บ่ได้มาครับพี่น้อง ก็สิสวยจังหน่อยพุ่นนะครับเพิ่นจังสิมา น่าสิเอาเข้าตู้เย็นไว้ทาเพิ่น ม่วนนี่ นะครับ เดี๋ยวสิเอาปลาไหลเข้าตู้เย็นไว้เพิ่นมองเท่งนะปลาไหลก็ได้ โอ้ยังบ่ทันได้ตายเออยังบ่ทันได้ตายยัง ดีดอยู่ ส่งมันคือนี่ซื่อๆอ่าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากคุณแน่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับรีวิวชีวิตติดดินครับผม